ลักษณะแห่งภวตัณหา ภิกษุทั้งหลาย ภวโยคะ การประกอบอยู่ด้วยภพเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมไม่รู้ชัดตามที่เป็นจริงซึ่งความก่อขึ้นแห่งภพทั้งหลาย ซึ่งความดับไปแห่งภพทั้งหลาย ซึ่งรสอร่อยแห่งภพทั้งหลาย ซึ่งโทษแห่งภพทั้งหลาย และซึ่งอุบายเครื่องออกพ้นไปได้จากภพทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขาไม่รู้อยู่อย่างนั้น ความกำหนัดในภพ ความเพลิดเพลินในภพ ความเสน่หาในภพ ความสยบในภพ ความหิวระหายในภพ ความเร่าร้อนเพราะภพ ความเมาหมกในภพ และภวตัณหาในภพทั้งหลาย ย่อมนอนเนื่องอยู่ในบุคคลนั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าภวโยคะ การประกอบอยู่ด้วยภพดังนี้แล